เฮ้ย
ไอเด็กเวรนี่ฟื้นแล้ว เฮ้ยพระหายว่ะ พระหายไปแล้ว เอา อย่านิ่งครับอย่านิ่ง
ฮัลโหล
เฮ้ย มึงหายไปไหนมาวะ กูไม่เห็นมึงในกล้องเลย จะหนีพวกกูเหรอ
หนีก็พ่องดิทางออกอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย
เออ
ตะกี้กูเป็นลมมึงต้องไม่เชื่อกูแน่ว่าตะกี้กูเห็นอะไรไอ้ชิบหาย
เห็นไร
มึงกลัวจนเป็นลมเลยหรือวะ
เออมึงมาแทนกูไหมล่ะ
เออ รีบทำภารกิจต่อเลยไป
พวกมึงก็คอยรับโทรศัพท์กูด้วยนะตอนกูทำเสร็จอะ
เออ กูรู้แล้ว เดี๋ยวมึงเดินออกไปก็รู้ว่าต้องทำอะไร นะ
สัตว์เอ้ยแม่งไม่น่าแพ้พนันพวกมันเลยว่ะ
เฮ้ย เหลือจะเชื่อ โดนขนาดนี้คือ ยังจะมาล่าท้าผีกันต่ออีก
เชี่ย
เฮ้ย
ตึกนี่ที่มีคนตกลงไปตายนี่หว่า
ตึกอะไร ใครต่อยกูกูต่อยคืน สงบ ช่วยด้วย สวยๆ อีอ้วนเมีย อายุ เป็นสายตำรวจ เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย อะไรวะ ไม่มีอะไรหรอกนะ คิดไปเอง ช่วยด้วย อ้าว ไม่มีทางลง เอ้า Be lost อะไรวะ เอ้าไม่มีทางลงเหรอ ต้องไปไหนต่ออะเดินกลับเข้าไปคืน เอ้า คิดว่าจะมีอะไร เปิดแล้วกรุณาปิดด้วย อ้าว อะไรอ่ะ เสียใจด้วยเรื่องลูกสาว ลานจอดรถได้เงียบไปนะตอนนี้แค่เรื่องคนโดดตึกก็ เอ้า ไม่มีทาง แสดงว่าตรงนั้นมันต้องมีทางลงดิ แต่มันไม่มี โอ้โห ก็แทรกตัว ออกไปดี อ๋อ นั่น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 เห็นแล้ว ดริฟลดลง สงบมาอีกแล้ว แน่จริงเข้ามา ห้ามเข้า อายุวัดบางสะพาน เป็นเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ด อืม อะไร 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 ห้า มีเตียง อ๋อ ไม่ได้กระโดดตึก แต่ตก สรุปตกนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ตก แต่ว่าเป็นกระโดดตึก วาย มืดมาก ขอดูอีกสักนิด ประตูอะไร ยังเปิดไม่ได้ งั้นก็เดินลง อะไร
เฮ้ย กูเข้ามาในตึกเก่าแล้ว
เอา
ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้บ้าเอ้ย แม่งเล่นกูอีกแล้วอะ
ใครพากเสียงวะ ไม่เห็นอะไรเลย อุ้ย เฮ้ย
แต่สอนนั่นยังไม่ละความพยายามจะจีบเราจริงๆเหรอเนี่ย ถ้าเขารู้ว่าเรามีอารมณ์แปรปรวนแบบนี้ จะรับเราได้แบบมาริสาเหรอ มาริสาเองก็ยังเตือนอยู่เหมือนเดิม ห่วงเราจริงจนจะกลายเป็นแม่อยู่แล้ว <laughs> วันนี้มีหมอดูแปลกๆมาทักอีกแล้ว บอกให้เราระวังคนที่จะเข้ามา สงสัยจะหมายถึงตัวหมอดูเอง
เออ ตลก ตลก เชื่ออะไรหมอดูวะ อะไร มาแต่เสียง อ๋อ ประตูตรงนั้นเปิด ไปไปมามาไอ้พาร์ทของไอ้บุญเนี่ยยากสุดเลย เดินหานู่นหานี่ แม่งเล่นจนเวียนหัว เฮ้ย อะไรวะ อุ้ย เมื่อกี้อยู่ดีก็มืด เฮ้ย ยังจะสำรวจอีกครับ พระเจ้าช่วย มึงไม่ได้กลัวหรอกกูว่า มึง ทำท่า ทำท่ากลัวไปงั้นน่ะ ผู้คนที่อยู่ในเรือตามวิพากษ์วิจารณ์ต้องมีตัวกาลกิณี เรือนี้จึงได้จับฉลากเสี่ยงทาย ปรากฏว่าผู้ที่จับฉลากได้ถึงสามครั้งก็คือลูกชายเศรษฐี นิทานอะไรวะ เสียงไอตัว อะไรอีกแล้ววะ โอ้ เจอแสงสว่าง
เฮ้ย ใครวะ อ้าว ไอ้บุญมึงมาทำอะไรที่นี่
เอ้า
พี่ดำ โอ้ยยิ่งกว่าเจอเนื้อคู่ พี่ช่วยผมด้วย
ใส่มาสักขนาดนี้ มึงอย่าบอกนะว่ามึงมาล่าท้าผีที่นี่
ถ้าพี่ไม่ให้บอก
<laughs>
ไม่บอกก็ได้ครับ
เอ้า
พอเลยพอเลย คนในนี้จะฆ่ากันตายอยู่แล้ว มึงรีบออกไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้
เออ ไปแจ้งตำรวจ
ฆ่ากันตาย อะไรกันวะเนี่ย มีผีแล้วยังจะมีคนมาฆ่ากันตายอีก
ครับ เว้ย
เสียงผู้หญิง
เออ รีบไปซะ เดี๋ยวกูจะไปช่วยคนก่อน ตรงไปทางนั้นประตูเปิดอยู่
จริงเหรอ
จบเรื่องแล้วอย่าบอกเตี๋ยผมนะพี่ ขอบคุณครับ
โอ้ย กูเหนื่อยจะฟัง วิธีเห็นผีไปที่สองก้มมองหว่างขากลางร่มกลางคืน ดูเงาในกระจกตอนเที่ยงคืนใช้ดินสุสานมาทาเปลือกตา เสียงอะไรวะ เฮ้ย อะไรวะนะ อะไรวะ เชี่ย อู้ยาย ยายมาทำอะไรไม่รู้ครับ เหมือนเป็นของเส้น มาทางนี้ถูกไหมเนี่ย อืม โอ้โห เกมเซฟ เตรียมมีเรื่องเลยครับ บันไดพี่เขาแคบแคบ อะไรใครขี้ อุ้ยรถเข็นครับ มีคนเข็นรถเข็น นึกว่าเสียงคน อืม ยายเสียงเหมือนแบบ ไอเนี่ย ปีศาจ คณะกรรมการโรงพยาบาล หน้าเละหมด เฉพาะเจ้าหน้าที่ เชี่ยล็อก โอ้โห ยังจะมีสัญลักษณ์แก๊งอยู่ในนี้อีก เออ เชี่ยเอ้ย มันมาอีกแล้ว อุ้ย ไปทางไหนอะ เจอขนาดนี้มึงยังไม่ช็อกตายอีกวะ อ่ะ หลับตาวิ่งหลับตาวิ่ง อุ้ยไปทางไหนวะเนี่ย แถวตอนเรียงหนึ่ง เชี่ยล็อก กูกลัวยายมากเลยตอนนี้ ไปดูแล้ว เล่นให้จบจบไปเวียนหัว อันนี้อะไรอ่ะ เป็นเหมือน กุญแจครับ เอามาทำอะไรไม่รู้ ยังต้องมาทำพิธีอีกเหรอ เดินกลับไปแล้วเลี้ยวซ้าย นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกครั้งเพื่อเอาเทียน รูปเมื่อกี้เราน่าจะถ่ายไปแล้ว เดินกลับไปเลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกรอบ ห้องนี้แหละ เฮ้ย ตุ๊กแกว่ะ เกาะอะไรวะ ตอนสุดท้ายน่าจะมีแบบ อุ้ย ตุ๊กแกหายไปแล้ว เฮ้ย อะไร ตุ๊กแกล้อฟรี เชี่ย มันไม่ร้องสักแอะเลยวะ หรือมันก็อึ้งเหมือนกูนี่แหละ ไหนทำพิธีอะไร วาย ผู้เข้าร่วมพิธีพร้อมแล้วครับ โอ้ ผู้เข้าร่วมพิธีพร้อมแล้วครับผม ยืน นิ่ง อืม ไปแล้วว่ะ ต้องไปถ่ายรูปปะวะ ถ้าถ่ายแล้วเนาะ ห้องนั้นอะ ตรงไปเลี้ยวซ้ายทะลุสองประตูแล้วเลี้ยวขวา น่าน เตรียมตัวเลย ว้า ฮึบ เฮ้ย เชี่ยพ่อมึงไอ้สัตว์ มาแล้ว มันมาแล้ว กูไม่หันไปดูแน่นอน ไม่หันไปดูแน่นอน กูไม่หันไปดูแน่นอน กูเห็นตัวเต็มแล้วกูไม่หันไปดูแน่นอน เอ้ย ไอ้เชี่ยอ้วนมึงวิ่งไวๆหน่อยดิ เฮ้ย มันมาข้างหลังแล้ว เฮ้ย มีขวางหน้าด้วย เฮ้ย เฮ้ย ไม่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  อย่า อุ้ย เอ้า มันตะ โอ้โห เต็มเต็ม ทำไมมันตามทันวะ เฮ้ย ไปทางไหน เชี่ยเมื่อกี้มันตามทันเหรอวะ กูว่ากูก็เร็วอยู่นะ มา กูวิ่งรอเลยเอา โอ้จะให้กูเล่นยังไง อือหือมึง เฮ้ย เอ้ย เชี่ยกูวิ่งสุดๆแล้วนะ ว้ายเชี่ยเอ้ยมึง โอ้ยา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 กู โอ้เชี่ย เฮ้ยยาย อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ